Incontriamo il Signore,
สมเด็จ พระสันตะปาปาฟรังซิสทรงเรียกร้องคริสต
c'è questo stupore, e lo incontriamo nella normalità,
ชนให้เปิดใจรับการ
occhi aperti alle sorprese di Dio,
ประทับอยู่อย่างต่ำต้อย และล้ำลึก
alla sua presenza umile.
ของพระเจ้า เที่ยงวันอาทิตย์ที่ สี่ กรกฎาคม สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสเสด็จออกนำสวดทูตสวรรค์แจ้งข่าวณลานหน้ามหาวิหารนักบุญเปโตรนครรัฐวาติกัน วันนี้พระองค์ทรงเรียกร้องเราให้คงไว้ซึ่งสายตาและจิตใจที่ปราศจากอคติ ปิดกั้นความคิดอ่านที่ได้มาจากนิสัยความเคยชิน พระองค์ตรัสว่า จงเปิดใจรับความตะลึงพรึงเพริดไปกับอัศจรรย์ของพระเจ้าและการประทับอยู่อย่างต่ำต้อยและล้ำลึกในชีวิตประจำวันของเรา
Cari fratelli e sorelle, buongiorno.
ก่อนทรงนำสวดสมเด็จพระสันตะปาปาทรงนำสัตบุรุษพิจารณาบทอ่าน
Il Vangelo
ในพระวรสารประจำ
che leggiamo nella liturgia di questa domenica
วันของนักบุญมาระโกบทที่ หก
ci racconta
ข้อ หนึ่งถึงสี่ เรื่องพระเยซูเจ้าเสด็จกลับมาที่เมืองนาซาเรตซึ่งบอกเล่าเรื่องราวที่พระเยซูเจ้าทรงเริ่มสั่งสอน
l'incredulità dei compaesani di Gesù.
ในศาลธรรมเมืองนาซา
Egli, dopo aver predicato in altri villaggi della Galilea,
เรตบ้านเกิดของพระองค์ และผู้ฟังที่อยู่ณที่นั้น
ripassa da Nazareth,
สงสัยว่า
dove era cresciuto con Maria e Giuseppe.
พระองค์ทรงเป็นลูกช่างไม้มาจากครอบครัวที่ต่ำต้อย
E un sabato
แล้วจะมี
si mette a insegnare nella sinagoga.
ปรีชาญาณเช่นนี้ได้อย่างไร
Molti, ascoltandolo, si domandano:
ปฏิกิริยาของพวก เขาก็คือไม่เชื่อและ ขุ่นเคืองใจที่พระ
da dove gli viene tutta questa sapienza?
เยซูเจ้าตรัสตอบว่า ประกาศกย่อมไม่ถูกเหยียด
Ma
หยามนอกจากในถิ่นกำเนิดท่ามกลางวงญาติและในบ้านของตน
non è il figlio del falegname e di Maria, cioè dei nostri vicini di casa, che conosciamo bene?
ท่าทีเพื่อนบ้านของพระเยซู เจ้าสะท้อนให้เราเห็นถึงความคิดของพวกเขาว่า
Davanti a questa reazione,
รู้จักพระเยซูเจ้าแบบไหนถึงไม่
Gesù afferma una verità che è entrata a far parte anche
ยอมรับพระองค์ ความแตกต่างระหว่างการรู้จักและการยอมรับเป็นสิ่งที่เราทุกคนจำเป็นต้อง
della sapienza popolare. Un profeta
ตระหนัก
non è disprezzato
หรือว่าเราจะยอมเสี่ยงกับการคิดว่าเรารู้ไปเสียหมดทุกเรื่องเกี่ยวกับคนนั้น
se non nella sua patria, tra i suoi parenti
แต่ในความเป็น
e in casa sua.
จริงแล้วเรารู้จักเขาเพียงแค่ ผิวเผิน
Lo diciamo tante volte.
เราจำเป็นจะต้องเปิดใจให้กว้างเพื่อเรียนรู้เขาเพิ่มเติม
Soffermiamoci
เพื่อเราจะได้ยอมรับลักษณะเฉพาะของ
sull'atteggiamento dei compaesani di Gesù.
บุคคลนั้นๆ
Potremmo dire che essi conoscono Gesù,
ซึ่งใน กรณีที่เลวร้ายที่สุด
ma non lo riconoscono.
เราสามารถจะหมายหัวผู้อื่นและปิดใจหรือมีอคติกับเขา
C'è una differenza tra conoscere e riconoscere.
ได้ เหมือนกับที่ชาวบ้านที่รู้จักพระเยซูเจ้ามาเป็นเวลา
In effetti,
สามสิบปีได้กระทำลงไป
questa differenza
โดยไม่รู้ว่าแท้จริงแล้วพระเยซู
ci fa capire che possiamo conoscere varie cose di una persona,
เจ้าทรงเป็นใคร และปฏิเสธที่จะชื่นชมสิ่งใหม่ๆที่เกี่ยวกับ
farci un'idea, affidarci a quello che ne dicono gli altri, magari ogni tanto incontrarla nel quartiere, ma tutto con l'unicità della persona.
องค์พระเยซูเจ้า จาก นั้นพระองค์ทรงตัก เตือนว่า ถ้าหากเราปล่อยให้
È un rischio che corriamo tutti.
นิสัยความเคยชินแบบนี้เข้าครอบงำเรา
Pensiamo di sapere tanto di una persona
มันก็อาจจะนำเราไปสู่เผด็จการทางอคติ
e il peggio
ที่ซึ่ง เราจะปิดตัวเองจากความแปลกใหม่และ
è che la etichettiamo
จากความเป็นไป
e la rinchiudiamo nei nostri pregiudizi.
ได้ที่จะตะลึงพรึงเพริด เราเห็นสิ่งนี้ได้ในชีวิต ประจำวันของเราเมื่อเรามีแนว
Allo stesso modo, i compaesani di Gesù lo conoscono da trent'anni
โน้มที่จะคบแต่ ผู้คนที่คล้อยตามความคิดและตามโลกทัศน์ของเราเท่านั้น
e pensano di sapere tutto.
และสิ่งนี้สามารถ ส่งผลต่อชีวิตความเชื่อของ
Ma questo non è il ragazzo che abbiamo visto crescere, non è il figlio del falegname e di Maria.
เราได้ด้วยเช่นกัน กับการที่เราคิดว่าเรารู้ไปหมดเกี่ยว กับพระเยซู
Da dove gli viene queste cose?
เจ้าและหาคำตอบได้ทั้งหมด
La sfiducia.
แต่อย่างไร ก็ตามหากปราศจาก
In realtà
ซึ่งการเปิดใจต่อสิ่งใหม่ๆ
non si sono mai accorti di chi è veramente Gesù.
ต่ออัศจรรย์ของพระเจ้า และปราศจากซึ่งความตะลึงพรึงเพริดแล้ว
Si fermano all'esteriorità e rifiutano la novità di Gesù.
ความเชื่อของเราก็จะกลับกลายเป็นการภาวนาที่เหน็ดเหนื่อย และจะค่อยๆดับมอด ไป
E qui entriamo
แล้วจึงทรงเน้นย้ำถึงความสำคัญของการ
proprio nel nocciolo del problema.
ยอมให้ตัวเราได้รับความอัศจรรย์ใจ
Quando facciamo prevalere la comodità dell'abitudine
ซึ่งเป็นปฏิกิริยาตามธรรมชาติต่อการพบปะพระเจ้าอย่างแท้จริง
e la dittatura dei pregiudizi, è difficile aprirsi alla novità,
ต่อมาพระองค์ทรงหันกลับมาที่พระวรสารของนักบุญ
ma senza apertura alla novità
มาระโกพระองค์ตรัสว่า
e soprattutto,
เหตุผลที่เพื่อนบ้านของพระเยซู
ascoltate bene,
เจ้าไม่ยอมรับพระองค์ก็เพราะ
apertura alle
ว่า
sorprese di Dio,
พวกเขารับไม่ได้กับข้อครหาเรื่องของการ
senza stupore,
ปฏิสนธิ
la fede diventa una litania stanca
ซึ่ง สำหรับพวกเขาแล้วมันควรจะเป็นเรื่องอื้อฉาวสำหรับ
che lentamente si spegne
พวกเขาเสียมากกว่า
e diventa un'abitudine, un'abitudine
ที่คิดไปว่าความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าปรากฏอยู่ในความต่ำต้อยในสภาพมนุษย์ของเรา
totale. Ho detto una parola,
ที่พระเจ้าสถิตอยู่อย่างล้ำลึกในมนุษย์ด้วยคำพูดและ
lo stupore. Cos'è lo stupore?
ท่าทางต่างๆอย่างสามัญชนในสถานการณ์
Lo stupore è proprio quando succede l'incontro con Dio.
ชีวิตที่เรียบง่าย
Ho incontrato il Signore.
และนี่ก็ด้วยที่ อาจทำให้เราเคลิบเคลิ้มได้ง่ายขึ้นกับความคิดที่
Ma leggiamo il Vangelo.
ว่าพระเจ้านั้น
Tante volte
ทรงอยู่ห่าง
la gente che incontra Gesù e lo riconosce
ไกลเพราะเสด็จขึ้นไปอยู่ในโลก ของพระองค์ส่วนเราก็อยู่ในโลก
sente lo stupore.
ของเรา
E noi,
แถมพระเจ้ายังทรงใช้เทคนิคพิเศษในการ
con l'incontro con Dio,
กระทำสิ่งมหัศจรรย์เพื่อเป็นการกระตุ้น
dobbiamo andare su questa via,
อารมณ์อย่างแรง
sentire lo stupore.
เราเองก็เช่นกันที่จำเป็นจะต้องตระหนักถึงการตกอยู่ในแนวคิดแบบนี้
È come la certifica di garanzia che quell'incontro è vero, non è abitudinario.
และเราต้องเรียนรู้ที่จะมองว่าพระเจ้าทรงมาปฏิสนธิเองด้วยความถ่อมองค์
Alla fine, perché i compaesani di Gesù non lo riconoscono
อ่อนโยน ล้ำลึก
e non credono in lui,
ทรงอยู่ ใกล้เราและทรงดำเนินพระชนชีพ
ma perché?
อย่างปกติสุขในชีวิตประจำวันของเรา
Qual è il motivo? Possiamo dire
พระเยซูเจ้าทรง เป็นเพื่อนของเราทรงกลับกลายเป็นหนึ่ง
in poche parole che non accettano lo scandalo dell'incarnazione.
ในพวกของเรา และด้วยเหตุนี้เองพระองค์จึงทรงเข้าพระทัยเรา
Non lo conoscono questo mistero dell'incarnazione, ma non accettano il mistero.
ติดสอยห้อยตาม เราอภัยให้เรา และทรงรักเรามาก
Non lo sanno, ma il motivo è inconsapevole
ที่สุดพระองค์ทรงสรุปโดยทรงเรียกร้องเราให้ภาวนาว่า
e sentono che è scandaloso.
ขอให้เรายินดี
Pensiamo
รับธรรมล้ำลึกของพระเจ้าในชีวิตประจำวันของเราเช่นเดียวกับพระ
com'è il nostro cuore con questa realtà.
แม่ มารี
E ora nella preghiera
และมีสายตาและจิตใจ
chiediamo alla Madonna
ที่ปราศจากอคติ
che ha accolto il mistero, Signore, che ti incontri.
ซึ่งจะเปิดกว้างรับความตะลึงพรึง
Quando incontriamo il Signore c'è questo stupore, e lo incontriamo nella normalità,
เพริดกับอัศจรรย์ ของพระเจ้า กับการ ประทับอยู่อย่างต่ำต้อยและล้ำลึกในชีวิตประจำวันของเรา
occhi aperti alle sorprese di Dio, alla sua presenza umile, nascosta nella vita di ogni giorno.
Grazie. Ciao. Ciao ragazzi.